โจรเลยเจ้าโจรเลยเจ้า เออมีการแลกกันด้วยนะเดี๋ยวก้านนะ
เออเดี๋ยวกว่าก้านกว่าก้าน
อ่าโจรเลยเจ้าโจรเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออไข่แตกนะ
โอ้ของไอ้ไอ้อย่างก็อามี
บ่แตกแน่เอาไม้แหละเออเอาไม้เอาไม้อ่ะ
คิดว่าไข่ผู้ว่า
คิดดีพูดดีทำดี ผลออกมาก็ย่อมดีขอให้พวกเรานำพาผู้คน ไปทางเจริญเจริญทั้งจิตใจ เจริญทั้งวัตถุ ขอให้มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะจังหวัดแพร่ ของพวกเราแล้วก็ยังประโยชน์ให้กับบ้านเมืองยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนขออำนวยอวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็ง เป็นที่รักของหมู่เทวดามนุษย์ทั้งหลายนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่ราชการและความสำเร็จในชีวิตครอบครัวส่วนตัวตลอดไปครับสวัสดีครับ กันวันนี้ก็มีการประชุมครับ หลักการก็คือยึดปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับมาตรการอื่นที่จะออกมาก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรนะครับในส่วนบุคคลเสี่ยง ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าจะมาจากด้านใดเราก็ให้สแกนเป็นรายบุคคลนะครับมีการเฝ้าระวังโดยพี่น้องชุมชนในพื้นที่ทั้งกรรมการหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมช่วยกันดูนะครับแล้วก็แจ้งกับสาธารณสุขนะครับให้เฝ้าระวังให้ติดตามแล้วก็บุคคลใดที่เสี่ยงมีอาการก็ให้มาแสดงตัวหรือมาจากที่ไหนก็ให้รู้ว่าเป็นบุคคลเสี่ยงมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็จับตาดูพฤติกรรมที่เกิดขึ้นครับ ในส่วนการเคลื่อนไหวไปมาผู้คนตอนนี้ก็ยังไม่ห้ามนะครับการจัดงานตอนนี้ก็ยังไม่ห้ามเพียงแต่ว่าให้ให้แสดงมาตรการในการเฝ้าระวังทางสาธารณสุขให้ให้กับเจ้าที่ของรัฐ ได้รับทราบนะครับเราให้แจ้งว่าจะมีการจัดงานที่ใดให้เราทราบนะครับส่วนรายละเอียดการปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยจะมีเจ้าที่ไปดู นะครับส่วนสถานการณ์ก็วิเคราะห์กันวันต่อวันนะครับ
ท่านคะช่วงนี้นี่ค่ะมีชาวบ้านเขาถามในเรื่องของการเดินทางกลับในช่วงปีใหม่
เดินทางกลับได้ครับพี่น้องตอนนี้แต่ว่าเออตอนนี้เหลืออีกหลายวันนะครับก็ต้องเฝ้าดูว่าเขามีประกาศอะไรจากส่วนกลางมาหรือเปล่าว่ามีการสั่งการจะมีการ ปฏิบัติอะไรที่ต้องให้ถือปฏิบัติตามนะครับดูว่าสถานการณ์นั้นมันเคลื่อนไหวอย่างไรแล้วก็ควรจะเฝ้าระวังขนาดไหนครับ
ของการป้องกันและเฝ้าระวังโรคโควิดในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะครับขณะนี้เนี่ยเรา เฝ้าดูอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของแรงงานพม่านะครับซึ่งประเทศพม่าเนี่ยกำลังมีการ ระบาดกันอยู่ในแนวตะเข็บชายแดนนะฮะในเรื่องของการเฝ้าระวังในกลุ่มแรงงานพม่านะครับจะมีการตรวจ สุ่มตรวจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ประชากรแรงงานพม่านะครับประมาณสองร้อยหกสิบหกคนจะทำให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้นะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับขณะนี้เนี่ยมีอยู่ห้าสิบเก้ารายนะครับ ที่มากลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดแพร่ของเรา ก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่กับอสมแล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ออกไปให้ความรู้แนวทางการปฏิบัติตัวแล้วก็เฝ้าการเฝ้าระวังแล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ ประกอบอาชีพ ค้าขายอาหารทะเลหรือว่าวิ่งไปรับ อาหารทะเลจากแถวสมุทรสาครหรือใกล้เคียงนะครับ มาจำหน่ายที่จังหวัดแพร่จำนวน สามสิบแปด ราย นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะถูก คัดกรองนะครับ บางรายก็จะต้องมีการสุ่มตรวจเชื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของจังหวัดแพร่เองก็ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับว่ามาตรการของเราเข้มแข็งครับ
เราจะปิดเขาพึ่งไหมคะคุณหมอ